สวัสดีค่ะทุกคนนะคะในช่อง YouTube ของ HypnotizeFS นะคะก็จะเป็นช่องของฟิล์มเองนะคะที่ได้รีวิวและและอาจจะมีขายไฟฉายบางตัวนะคะในขณะที่รีวิวด้วยนะคะถ้าสนใจนะคะก็ให้แอดไลน์นะคะ at F I L M M Y S T O R E นะคะหรือเป็น at filmy store นะคะก็ไลน์มาคุยกันได้นะคะแล้วก็หน้าเพจนะคะก็ ใช้ชื่อเพจเดียวกับไลน์นะคะก็ ยังไม่ได้มีการเพิ่มรายละเอียดอะไรมากนะคะเพราะในช่วงนี้ฟิล์ม ยุ่งจริงๆแล้วก็ใน Shopee ฟิล์มขายไว้ที่ Shopee Filmy เค เค นะคะแต่ว่า คือตอนนี้ย้ายบ้านมามันก็เลยแบบว่าเขาเรียกว่านะมีประสบปัญหาในเรื่องของขนส่งนิดหน่อยนะคะแล้วก็ ทำงานหลักด้วยนะคะก็เลยอาจจะ มันไม่มีเวลามานั่งแบบแยกขนส่งในการส่งของนะคะเอกชนจะโดนสุ่มมานะคะก็เลยโอเคก็ถ้าสนใจจริงๆนะคะ contact มาทาง ไลน์ แล้วก็ทางเพจก็ได้นะคะแล้วก็เฟซส่วนตัวก็ได้นะคะเพื่อสั่งซื้อสินค้านะคะฟิล์มก็มี สั่งมานะคะ โอเคตัวที่เราเห็นอยู่นี้นะคะก็คือเป็นโมเดลรุ่น TrustFire Mini X นะคะ ในมือฟิล์มตอนนี้นะคะจะมีอยู่ที่สี่สีนะคะ อ่าโอเคนะคะตรงนี้สี่สีนะคะตัวนี้เนี่ยที่กล่องนะคะเขาจะเขียนไว้ว่ามี color ให้เลือกนะคะจะมีเป็น Cool Black Ultimate Gray Midnight Blue Diamond Blue แล้วก็ Luxury Purple นะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นสี Diamond Blue นะคะซึ่ง ถ้าเป็นสี Midnight Blue นะคะไม่ไม่มีนะคะพอดีสั่งมามันได้แค่สีสีนี้นะคะก็เลยก็เอามารีวิวตามที่ได้ ได้ของมาแล้วกันนะคะเดี๋ยวเรามาดูรูปลักษณ์ภายนอกนะคะตอนนี้ฟิล์มใช้เองนะคะจะเป็นสีเทานะคะพอดี อ่ะ พอดีใช้เองตัวหนึ่งนะคะก็ของมาสักระยะหนึ่งแล้วแต่ว่าเพิ่งว่างรีวิวให้นะคะ ปุ่มด้านข้างนะคะจะเป็นปุ่ม Control Switch แล้วก็จะมี แอล อี ดี นะคะที่เป็น Indicator บอกระดับของแบตเตอรี่นะคะวิธีการเช็คก็คือเรากดหนึ่งครั้งนะคะไฟเขียวนะคะก็จะเป็นสถานะปกตินะคะก็คืออมีสถานะที่เพียงพอต่อการใช้งานนะคะแล้วก็ถ้าเป็น ไฟสีเหลืองนะคะตัวนี้สีเหลืองนะคะมันจะเป็นสถานะปกติเหมือนกันนะคะอยู่ในช่วง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้ามันขึ้นเป็นสีแดงนะคะก็คือ มันจะอยู่ในช่วง ห้าถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะถ้าเป็นกระพริบสีแดงนะคะสมควรชาร์จแล้วนะคะสมควรชาร์จแล้วนะคะก็คือไม่ควรปล่อยทิ้งไว้แล้วนะคะ มาดูรูปลักษณ์ภายนอกเป็นไฟฉายพวงกุญแจที่มีขนาดเล็กและก็น่าสนใจมากๆนะคะ เพราะว่าราคานะคะไม่ถึง ห้าร้อย บาทนะคะ ในขณะที่ฟิล์มเอามาขายนะคะไม่ถึง ห้าร้อย นะคะ แล้วมันจะเป็นแบตเตอรี่ในตัวด้วยนะคะ โอเค ด้านข้างจะมี detail แบตเตอรี่ไว้ด้วยนะคะ ว่าตัวนี้เนี่ยมันมีความจุนะคะอยู่ที่ สามร้อย มิลลิแอมป์นะคะ เป็นลิเธียมไอออนนะคะ แล้วก็มี serial number ด้วยนะคะ ตัวนี้ฟิล์มใช้เองนะคะ ด้านหน้าเราจะเห็น แอล อี ดี ที่ มีสองหลอดนะคะ อ่า อย่างนี้นะคะ มันเป็นสองหลอดแล้วก็ใส่ แอล อี ดี สถานะ อ่า แอล อี ดี สองแบบนะคะ ในเรื่องของสเปคนะคะ ฟิล์มไม่ทราบว่าเขาใส่เป็น แอล อี ดี รุ่นไหนมานะคะ แต่ว่าคือ TrustFire เนี่ยเขาจะซ่อน <laughs> จะซ่อนรายละเอียดเรื่อง แอล อี ดี นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยฟิล์มแนะนำว่าให้ดูที่ท้ายคลิปนะคะ เพื่อดูรีวิวแสงนะคะว่าโอเคเราชอบใจหรือยังนะคะ มาดูสวิตช์ด้านข้างอีกข้างหนึ่งนะคะ ตัวนี้จะเป็นอะไรเอ่ย พอร์ต ยู เอส บี Type C นะคะ เราดึงจากข้างบนลงล่างนะคะ Type C เป็น Fast Charge นะคะ ชาร์จเร็วนะคะ แล้วก็ตรงนี้เอาไว้ใส่พวงกุญแจนะคะ เพื่อพกพานะคะ ได้นะคะ หน้าตาของมันนะคะ มีขนาดที่เล็กนะคะ แล้วก็วัสดุอลูมิเนียมอลลอยนะคะ เป็นโลหะนะคะ ด้านข้างนะคะ อ่า แล้วก็ มันพกพาสะดวก น้ำหนักเบามากๆนะคะ อ่ะ มาดูกล่องนะคะ กล่องเนี่ยเขามีเขียนไว้ข้างหลังนะคะ เป็น Product Feature นะคะ ก็คือตัวนี้ใช้ แอล อี ดี ที่ไม่ได้ระบุว่าใช้เป็นอะไรนะคะ ก็คือเขาเขียนว่าเป็น Patent Latest Generation แอล อี ดี นะคะ เป็น แอล อี ดี รุ่นใหม่ล่าสุดนะคะ ที่เขามาใส่กับตัวหลอดไฟฉาย TrustFire นะคะ รุ่นใหม่ของเขานะคะ แล้วก็ แม็ก อยู่ที่ สามร้อยยี่สิบ ลูเมนนะคะ ความสว่างส่องไกลได้ถึง แปดสิบหก เมตรนะคะ ใน ในความที่มันเป็นพวงกุญแจเนาะ สีม่วงก็ได้ ในความที่มันเป็นพวงกุญแจเนาะ แปดสิบหก เมตรเนี่ย ถือว่าค่อนข้างที่จะไกลแล้วนะคะ ค่อนข้างที่จะดีนะคะ อ่ะ แล้วก็มีสเปคคร่าวๆตรงนี้นะคะ ก็ น้ำหนักแค่ ยี่สิบสองจุดห้า กรัมเท่านั้นเองนะคะ ในกล่องเขาก็จะเป็นวัสดุอุปกรณ์ที่เขาให้มา ก็จะ มีแผ่นคู่มือหนึ่งแผ่นนะคะ แล้วก็มีสายชาร์จ Type C นะคะ หนึ่งเส้นนะคะ มีขนาดที่เล็กหน่อยนะคะ แล้วก็มีคี คีริงนะคะ ก็คือเอาไว้คล้องเพื่อใส่พวงกุญแจนะคะ ไม่มีอะไรแล้วนะคะ ตรงนี้ก็ไม่ได้มีการชาร์จแม่เหล็กแต่อย่างใด บางทีเราดูปุ่มนี้เราคล้ายๆปุ่มชาร์จแม่เหล็ก แต่ว่าตัวนี้จะเป็นการชาร์จด้วยสายนะคะ เคเบิลอย่างเดียวนะคะ โอเค เราจะให้ดูทีละตัวนะคะ ที่เป็นสีดำนะคะ อ่า สีเทานะคะ สี สีฟ้านะคะ สีฟ้าที่เป็น Diamond Blue นะคะ โอเค แล้วก็สีม่วงนะคะ อีกชัดๆนะคะ ก็นะคะ ชอบสีไหนนะคะ ก็ชักมา <laughs> แชทมานะคะ เพราะว่าฟิล์มสั่งมาแบบสักพักแล้ว แล้วก็คือบางทีได้โพสต์รูปในเฟซ แล้วก็มีคน ลูกค้าประจำหรือคนที่ได้ติดตามนะคะ ก็ได้มีการ เอฟ ไปพอสมควรแล้วนะคะ ราคาหน้าเว็บอยู่ที่ สิบเจ็ดจุดเก้าเก้า เหรียญนะคะ ซึ่งก็ราคาเท่าไหร่อ่ะ เจ็ดสิบเจ็ดจุดเก้าเก้า นะคะ เดี๋ยวขออนุญาตดูก่อน อยู่ที่ หกร้อย บาทนะคะ สำหรับราคา Official นะคะ ซึ่งตัวนี้ยี่ห้อนี้ฟิล์มแทบจะไม่ได้อะไรอยู่แล้วนะคะ TrustFire นะคะ ก็ไม่เกิน ห้าร้อย นะคะ ที่ฟิล์มขายนะคะ ถ้ายังไงก็สนใจทักแชทมานะคะ ส่วนวิธีการที่เราใช้งานนะคะ ก็คืออ่ะเดี๋ยวลองสีม่วงสีสีเทาให้นะคะ ตัวนี้เป็นสถานะแบตเตอรี่นะคะ โอเค กดค้างนะคะ เพื่อเปิดแสงนะคะ มันก็จะไล่แสงต่ำนะคะ ไปยังสูง ลืมเอาผ้าสีดำลงมานะคะ อ่า มันก็เป็นการไล่ระดับแบบนี้นะคะ แล้วก็ เดี๋ยวลองดูนะ มันจะเป็นหลอด อ่า อีกด้านหนึ่งเห็นไหมนะคะ แล้วก็จะมีหลอด ด้านหนึ่งที่มันปิดอยู่นะคะ อ่า แล้วก็กดค้างนะคะ โฮไว้นะคะ เพื่อที่เราจะเปิดแสงหลอดพิเศษนะคะ ฟิล์มลืมพูดถึงคุณสมบัติของตัวไฟฉายเนี่ยนะคะ มันจะมีช้อยให้เลือกนะคะ จะเป็น มีตัวที่เป็น ยู วี นะคะ แล้วก็ สีแดงนะคะ รู้สึกว่าหน้าเว็บนะคะ เขาจะ ขออนุญาตเปิดหน้าเว็บแป๊บหนึ่งนะคะ ขออนุญาตนะคะ เราจะแปะตรงนี้นะคะ นะคะ หน้าเว็บนะคะ เหมือนเขาจะ แยกออกไปประมาณนี้นะคะ ถ้าเป็นสีดำนะคะ อันนี้ไม่แน่ใจไม่ชัวร์นะคะ สีดำนะคะ จะมีเป็น สีขาวกับ เป็น เอ่อ สีแดงนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตดูก่อน สีดำอันนี้ก็จะเป็นแสงขาวแล้วก็สีแดงนะคะ แล้วก็จะเป็นสี Diamond Blue นะคะ จะเป็นสีขาวแล้วก็สีแดงนะคะ แต่ว่าในหน้าเว็บมันจะไม่ได้มีตัว Midnight Blue นะคะ อาจจะไม่ได้ผลิตนะคะ มันมีโชว์แค่สีสีนะคะ อ่า Diamond Blue ก็จะมีสีขาวแล้วก็สีแดงนะคะ เดี๋ยวลองดูก่อน อ่า Diamond Blue สีขาวสีแดงนะคะ เหมือนเขาแยก อ่า ออกมานะคะ ตัวนี้จะเป็น Ultimate Grey สีเทานะคะ ก็จะมีสีแสงขาวแล้วก็ ยู วี นะคะ อ่ะ เปิดอยู่แล้วนี่นะ นี่ค่ะ ยู วี แต่ว่าแน่นอนนะคะ ยู วี นะคะ มันก็ ต้องต้องอยู่ในที่ที่แบบ นิดนึงนะคะ โอเค เรารู้แหละ เนี่ยค่ะ ยู วี มันจะเห็นแบบชัดหน่อยนะคะ ในแบบสภาพวัตถุที่เป็นแสงสีขาวนะคะ ส่วน Luxury Blue นะคะ เขาจะแยกออกมาเป็นแสงขาวแล้วก็แสง ยู วี นะคะ ซึ่งฟิล์มไม่แน่ใจว่าใน body เดียวเนี่ย มันจะมีการแยกออกเป็นทั้ง ยู วี แล้วก็แสงสีแดงหรือเปล่านะคะ แต่ว่าที่สั่งมาได้ล็อตนี้นะคะ ก็ ก็จะได้สเปคตามที่หน้าเว็บไซต์เลยนะคะ ก็คือหน้าของ trustfire dot com นะคะ เราเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ด้วยตัวเองเลยนะคะ ก็ รีวิวแสงกันเลยนะคะ จะได้ไม่เป็นการเสียเวลานะคะ แปดสิบ กว่าเมตรเนี่ย ถือว่าค่อนข้างที่จะ ค่อนข้างที่จะแรงแล้วนะคะ โอเคค่ะ มาดูรีวิวแสง outdoor กันเลยนะคะ โอเค มาดู Mini X นะคะ พวงกุญแจนะคะตัวนี้ Mini X Keychain TrustFire เราจะไล่ระดับ อ่า นี่ค่ะ คือ โหมดสูงสุดนะคะ ของ พวงกุญแจนะคะ พวงกุญแจที่สว่างมากแล้วก็ นะคะ ดูนะคะ มี ไฟสวิตช์ เนี่ยค่ะ แล้วกดหนึ่งครั้งเนี่ย เรา เช็คสถานะไฟได้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูในโหมด ที่เป็นสีนะคะ ตัวนี้มันจะเป็น แสงสีแดงนะคะ red นะคะ red นะคะ ฮะ ยังเห็นเงากำแพงฝั่งนั้นเลยอะ ประมาณสามร้อยเมตรอะนะคะ สองร้อย สามร้อยเมตร สีแดงก็ถือว่า แรงดีมากเลยนะคะ นะคะ ลองดูฝั่งรั้วบ้าน สว่างมากนะคะ อ่า ดูกำแพงนะคะ อ่า เรามาดูตัวหลอด ยู วี กันบ้างนะคะ ตัว ยู วี นะคะ เอาไว้สำหรับตัวนี้นะคะ ก็ไว้พวก ตรวจธนบัตรหรือว่าคราบต่างๆนะคะ อย่างถ้าเป็นคนเลี้ยงสัตว์ก็ไป เปิดใส่พวก อ่า แมวหมานะคะ ที่ อะไรนะ เราจะดู เราจะดูว่า มันมีเชื้อรา มีอะไรตรงไหนใช่ไหมคะ เอ๊ะ แต่ว่านะคะตัวนี้ เดี๋ยวเราเปิดเป็นแสง ยู วี นะคะ กดค้าง แต่ ยู วี นะคะ ก็คือเฉพาะทางใช่ไหม ตรงเนี้ยมันไม่เห็นอยู่แล้ว แต่ทั้ง Red ทั้ง ยู วี จะมีกระพริบนะคะ ตัว ยู วี นี่จะต้องเข้าใกล้วัตถุนิดนึง มันไม่ได้เหมาะกับสภาพแสงกลางคืนนะคะ แต่ว่าเราสามารถที่จะส่องได้ ไอ้ที่มันเป็นสีขาวๆเนี่ยมันจะเห็นได้ชัดเจนนะคะ แถวนี้งูเยอะด้วย รู้สึกจะปรับความสว่างไม่ได้แล้วค่ะ อันนี้คือเป็นโหมดสว่างสุดนะคะสำหรับ ยู วี อืม สีขาวจะสะท้อนได้ดีมากนะคะ พวกสะท้อนสีขาวก็จะค่อนข้างดีเป็นพิเศษค่ะ ถือว่าใช้ได้นะคะสำหรับ Mini X มาดูแสงอีกทีนะคะ ใช้งานได้ดีนะคะ ตอนนี้ อ่า ราคาหลักร้อยนะคะ ครึ่งพันนะคะ ราคาครึ่งพันนะคะ โอเค